ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยละครเรื่องเมียจำเป็นในตอนอวสานเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันสำหรับคนที่ไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้แต่ถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันครับหลังจากที่โตมอนได้รู้ว่าตะวันหลอกลวงเข้ามาตลอดโตมอนเครียดแค้นตะวันมากทั้งกลั่นแกล้งตะวันและทรมานตะวันสารพัดไม่ว่าเขาจะจับตะวันมาไว้ที่กระท่อมทั้งกันดารไม่มีน้ำไม่มีไฟล่ามโซ่เธอรวมถึงไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำโตมอนไม่เชื่อว่าตะวันจะท้องกับเขาแต่ตะวันก็พยายามพิสูจน์ตัวเองและยอมลำบากทำตามที่โตมอนสั่งทุกอย่างเพราะรู้ว่าตนผิดและอยากไถ่โทษที่ทำไว้กับโตมอนแต่โตมอนก็ยังใจแข็งไม่ยอมยกโทษให้กับตะวันขณะที่แม่ของตะวันยวนใจและหยาดฟ้าพยายามเร่งรัดให้โตมอนหย่ากับตะวันและมาแต่งงานกับหยาดฟ้าต่อมาบรรเลงแกล้งหยาดฟ้าโดยการขู่เอาเงินจากหยาดฟ้าทำให้ยวนใจกับหยาดฟ้ายุให้แม่ของโตมอนจัดการเรื่องลูกในท้องของตะวันโดยการเอาเงินให้ตะวันไปทำแท้งแต่ตะวันไม่รับเงินนั่นแม่ของโตมอนกับหยาดฟ้าผิดหวังกลับไประหว่างทางบัตรที่รอดจากการถูกยิงและตกน้ำไปได้เข้าจับตัวแม่ของโตมอนและหยาดฟ้าเพื่อให้โตมอนมาเจอหวังจะฆ่าโตมอนอีกครั้งระหว่างที่ถูกจับตัวไว้แม่ของโตมอนจึงได้เห็นความเห็นแก่ตัวเห็นนิสัยที่แท้จริงของหยาดฟ้าส่วนโตมอนไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายจึงมาเจรจากับบัตรด้วยตัวเองตะวันรู้เรื่องก็แอบไปช่วยแม่ของโตมอนหยาดฟ้าและโตมอนโดยไม่คิดชีวิตบัตรตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วว่าจะฆ่าโตมอนการเจรจาจึงไม่เป็นผลและเกิดการต่อสู้กันขึ้นตะวันเข้ามาช่วยโตมอนจนตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสโตมอนเสียใจเรื่องที่เขาเข้าใจตะวันผิดมาตลอดเมื่อต้องพบกับความรู้สึกที่อาจต้องสูญเสียตะวันไปหากตะวันไม่ฟื้นกลับมาทำให้โตมอนรู้ว่าใจตัวเองยังรักตะวันอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือไม่ตะวันปลอดภัยโตมอนขอโทษในสิ่งที่เขาได้เคยทำกับตะวันเอาไว้ครั้งนี้เป็นคราวของตะวันที่ได้เอาคืนโตมอนบ้างเธอโกรธโตมอนที่ไม่ยอมเชื่อใจเธอมาตลอดโตมอนพาตะวันกลับมาดูแลประคบประหงมอยู่ที่บ้านพอตะวันกำลังตั้งท้องและมีอาการแพ้ท้องเป็นอย่างหนักเธอมีอาการหงุดหงิดและท้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆทั้งคู่ยังคงมาดูละครด้วยกันและเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของละครแต่ตอนนี้ต้องยอมให้ตะวันพอเธอตั้งท้องอยู่นั่นเอง ขัดใจคนท้องคงทำไม่ได้ โตมอนกลายเป็นคนที่ยอมเมียสุดๆ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็ขัดใจตะวันเป็นที่สุด ตะวันยังไงก็รักโตมอนอยู่ เพียงแค่อยากเอาคืนในสิ่งที่โตมอนทำกับเธอเท่านั้น สุดท้ายเมื่อตะวันคลอดลูกออกมา ทุกคนก็ได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้ง โตมอนกับตะวันก็ได้กลับมารักกัน เช่นเดิม และเรื่องราวก็จบแบบ happy ending เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ